สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่ทุกคนครับผม อยู่ให้อยู่หน้าให้เก่าแล้วครับผมวันนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ความแห้งแล้งในสวนมันครับผม หลังจากเช้าก็ไล่ ไล่กับลุงศักดิ์ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับผม ขอบคุณลุงศักดิ์ขอบคุณยายใบ ขอบคุณผู้ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่ง ที่ว่าเพิ่น บ่ได้คอมเมนต์บ่ได้ ฝากข้อความไปเนาะครับผม ให้จะผ่านมาครับขอบคุณหลายๆครับผม ถ้าเบิ่งมัน หลังจากรดน้ำไป ล้นเติบแล้วครับผม ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ รดน้ำรอฝนพี่น้อง มันก็เริ่ม ใบลายๆจักหน่อยแล้วนี่ ที่จังสักๆ แห้งคักโพด นี่ผมเข้ามา เข้ามาเมื่อไรก็โกยมือนั้นเลยพี่น้องนี่ อันนี้ก็ห้อยห้อยโกยเบิ่งพี่น้อง อยากเห็นหัวมัน มันเข้ามาแล้วก็ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อดบ่ได้คือกันล่ะ คือจังเกษตรออกว่าล่ะเข้ามาแล้ว ถ้าบ่เห็นหัวมันก็คือจังบ่ได้มาเบิ่งมัน เพิ่นว่า กระโดดนะครับแปลงนี้ ก็หลังจากที่รดน้ำแล้วก็ ที่ ที่ได้เกือบ ที่ได้เกือบพอเดือนแล้วมั้งตั้งแต่รดน้ำแล้วมา รดน้ำรอฝนฝนก็บ่ตกพี่น้อง มืดมาอยู่มืดครึ้มมาอยู่แต่ว่า บ่ตก มาเสียไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อ พันเจ็ดสอง เป็นตะคือบ่บุ ดินก็แตกดีคัก แตกซุหม้อง ดินแตกอ้าจน ถ้ามีน้ำ หรือว่าฝนตกมานี่ก็ ก็สิได้ใส่ปุ๋ยอยู่ครับผม ใกล้ต้นไม้ตายแล้ว ห้อยขีดน้ำ เห็นแต่คือบ่พี่น้องในปีนี้ คือแรงคักแรงแน่แท้บ้านผม ยิงกระแตอ้าทุกหม่องเลย ต้นนี้งาม ต้นนี้ใหญ่งามอยู่ แต่ว่าบ่สูงปานใด มาแล้วก็ต้องเบิ่งพี่น้อง มาหอดสวนมันแล้วก็ต้องเบิ่งมัน คือเกษตรออฟว่าแหละมาบ่ฮอดบ่ได้เบิ่งก็ซ้ำบ่ฮอดสวนมันพุ่นว่า มันก็เริ่มใหญ่แล้วเด้ เสียดายอยู่ครับผมเสียดายบ่ บ่มีฝน ฝนฟ้าก็บ่ตก นี่มาซ้อนกัน มันมีหัวใหญ่เลย ไม่ใช่เตี๋ยวบ่เล่น ยังกลัวยังแห้งครับผมดิน เพราะว่า บ่มีหยังเลยพี่น้องเลยฝนฟ้าบ่ตกให้ เบิ่ง อันนี้หัวลางครับผมหัวลางหัวใหญ่นี่ เบิ่งดูล่ะ มันใหญ่เกือบตำแขนผมเลย เนาะ ให้เด็กกลัวเรากลัวเบิ่ง หัวข้างนำ ปี นี่แหละครับผมว่าผมหวัง หวังคักแปลงนี้หวังว่าสิได้ หวังว่าสิให้มันได้หลายกว่าปีปีที่ผ่านมานะครับผม ว่าปีที่ผ่านมามันได้ห้าตัน ห้าตันสี่ร้อยกิโล เฉพาะ เฉพาะถอนนะครับนี่ เบิ่งหัวพี่น้อง มันห้าเดือน ประมาณห้าเดือนนี่แหละครับมันแปลงนี่ ห้าเดือนกว่าๆบ่น่าสิเกินสิบมื้อ มันแปลงนี่ห้าเดือนก็สิบมื้อ มันตลาดเขา หลักหากิน ขาดแล้วนี่ มันแห้งโอ้แห้งแล้วตัวนี้ กรอบเราเห็น หักแล้ว มันแรงครับพวกพี่น้อง พี่กาย พี่กายได้หาตันสี่สี่ร้อยสี่ร้อยกิโลแต่ว่า ผมมาไถ มาไถเตรียมดินว่าจะปลูกต่ออีกคือจะปลูกปลูกชุดนี้แหละครับผม แล้วก็ แต่ปานนั้นก็ยังได้หัวมันอีกเลยพี่น้อง มันขาดหลายมันขาดได้แล้วเขาเขาตามบ่เห็นทีนะ เพราะว่าผมถ้าผมถอนนี่ผมสิเอาจอบ เอาจอบมาเคลียร์หานำ เพราะที่เขาไปเห็นที่หลังเลย มันเสียดายก็เลยคิดจังซั่นเอา เอารถมาขุดแล้วก็ เวลาเขายกมันออกที่เขาเอาจอบ ตามอีกรอบหนึ่งสินะพี่น้อง เสียดายเสียดายมัน แต่ แต่ปานนั้นก็ยังได้อยู่ แต่นี่บ่ฮอดไร่ผมเก็บตอนนั้นได้สองพัน ได้เกือบสองพันพี่น้องเมื่อสองพันเกือบสองพันครับผม ประมาณพันเจ็ดพันแปดนี่แหละ เฉพาะเก็บหัวขาด เฉพาะเก็บเอาหัวขาดไปขายอะ ได้ แปดกระสอบปุ๋ย เอาใส่รถแจ็คไปขายได้ พันเจ็ด ประมาณพันเจ็ดนี่แหละ อันนี้ผมเก็บเฉพาะหัวขาดด้วยครับ ตัวนั้นมันก็ได้อยู่ ได้อยู่สองบาทสองบาทแปดสิบ สองบาทแปดสิบตังค์ แต่ว่า เมื่อวานผมเข้าไป เข้าไปวัดเนาะครับผมไปคนว่ามันมีงานตอนเรียกว่าสิไปไล่อยู่วัด ที่นี่เพิ่น ผมก็เลยไปเบิ่งไอ้ ลานมัน ลานมันกับ วัดมันติดกันแหละครับผมติดกันเลย ก็เลยเข้าไปเบิ่ง ราคา ลงครับผมพี่น้อง ลงเหลือสองบาทอยู่ตอนนี้ ก็ลงคักลงแน่เนาะ แต่ตอนผมถอนในช่วงแรงๆว่าหัน แปลงแปลงหนึ่งอยู่ทางนั้นครับผม ผมถอนใน มันแห้งมันแห้งโคตรเนาะ มันขาดตอนนั้นก็ยังได้อยู่ ได้อยู่สองบาทแปดสิบ แต่ว่ามามื้อนี้ เมื่อวานนี่เขาไปเบิ่งเหลือสองบาท เขาเจ้าว่าฝนตก ฝนตกทางไอ้โคราช โคราชฝนตกแห้งครับผมท่วม น้ำไห้น้ำหน้ามีน้ำเมดเขาว่า ก็เลยมันก็เลยลงราคา ลงเป่ง ลงราคาก็เลย คิดว่าโอ้ ปฏิปานนี้สิกล้าถอนอยู่บ่สองบาทนึง คุ้มค่า คุ้มค่าเข้าใส่ปุ๋ยบ่ คุ้มค่าเขาลงทุนบ่ แต่เห็น เมื่อวานก่อนผมก็เห็นอยู่สองคันครับผมเขาเอาไปขาย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาได้ราคาเท่าไหร่ตอนนั้น นี่ก็พาพี่พ่อน้องมาเบิ่ง ยางเลาะสวนมันครับผม หน้านี้ฝนบ่ตกก็จักสิถ่ายหยังให้เบิ่งพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายแต่มันผมว่าสิมา ผมเข้าหม้องใดผมจำบ่ได้เหมือนกัน ผมมาโกยเบิ่งแล้วมันมีกิ่งน้อย มีกิ่งน้อยออกมาแล้วก็แตกราก ไอ้รากที่ออกมานั่น เป็นหัวใหญ่ๆ คุณเรียกเลย นี่ มันแตกมาหอดพี่เลย นี่หัว เบิ่งนี่หัวมันมาหอดพี่ ต้นอยู่นี่พี่น้องเนี่ย โอ้ ลงมาหอดพี่เลยดิ นี่แหละมัน พันแปดหนึ่งนี่มันอยากถ้าหัวยาวแบบนี้ ถ้าเอารถมาขุดนี่ถ้าอยู่ลึกนี่ขาดไปเลยพี่น้องนี่ ถ้าเขาบ่เอาจอบมาตามบ่ได้ แม่นตามได้ก็ ก็ต้องมาเก็บอีกรอบนึงช่วงเขาไถแหละครับผม ช่วงที่เขาเตรียมดินปลูก มันก็ยังพอได้ค่าน้ำมันอยู่ ได้ค่าน้ำมันได้ค่าอะไรอยู่ ผมได้เนาะอันนี้บ่เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตโกยเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่า ความมามันเพราะว่าผมเห็นติ่งติ่งมันก็โผล่หัวออกมา มันเป็นติ่งเลยติ่งน้อย แม่นบ่เนาะ บ่แม่น บ่แม่นดอกครับบ่แม่นเงานี่ดอก แม่เงาใดบุนี่ ผมก็จำบ่ได้ มันเป็นติ่งออกมาน้อยๆ แล้วก็แตกรากออกมาข้างๆเจ้าหัวใหญ่พี่น้อง จำบ่ได้ว่าอยู่จุดใด เอ้ยจุดใดเนาะ ว่ามันอยู่แถวๆนี้ล่ะ เขามาเบิ่งอยู่นะ แต่ก็จำบ่ได้พี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง คลิปนี้สิยาวเกินไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายที่กดติดตาม จังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยครับผม ผมติดตามไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องให้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ